สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาดูเกี่ยวกับดาวพระพฤหัสค่ะ ซึ่งดาวพระพฤหัสนั้นจะทำการโยกย้ายในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะดาวพระพฤหัสเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ค่ะ เป็นดาวใหญ่นะ และเป็นตัวแทนของวาสนา เป็นตัวแทนของความดีงาม โชคลาภ ปัญญา ความรู้ค่ะ ทำให้ดาวพระพฤหัสนั้นมีความสำคัญอย่างมากต่อทุกๆลัคนาราศีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการยกย้ายในแต่ละครั้งของดาวพระพฤหัสย่อมส่งผลต่อทุกๆลัคนาราศีนั่นเองค่ะดาวพระพฤหัสจะทำการยกย้ายวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ จะย้ายจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมภ์นะคะ และจะอยู่ในตำแหน่งนี้ยาวไปจนถึงช่วงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และก็จะมีบางช่วงที่เกิดการพักองศา นั่นก็คือช่วงวันที่ สิบหก มิถุนายนนะคะ ในช่วงโคจรพักองศานั้นก็อาจจะเกิดการแปรปรวนอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้บ้าง เราก็ค่อยมารับชมรับฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คิวนี้เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนค่ะ ชาวมีนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมีน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีมีนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคมจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนโดยประมาณนั่นเองค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ว่าในช่วงที่ดาวพระพฤหัสทำการโคจรโยกย้ายแบบนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อตัวคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนมีดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัว และนอกจากนั้นดาวพระพฤหัสยังเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของชาวลัคนาราศีมีนด้วยค่ะ นั่นหมายความว่าชาวลัคนาราศีมีนถือว่าเป็นเจ้าภาพเลยเช่นเดียวกันนะ เพราะว่าดาวเจ้าเนื้อเจ้าตัวทำการโคจรโยกย้ายค่ะ สมัยขอพูดถึงลักษณะของชาวลัคนาราศีมีนสักนิดหนึ่งนะคะชาวลัคนาราศีมีนมักจะเป็นคนใจดีใจบุญชอบช่วยเหลือคนอื่นค่ะ จนบางครั้งก็อาจจะทำให้ถูกหลอกใช้ แต่แปลกนะ การที่คุณชอบช่วยเหลือคนอื่นนั้น เวลาจะขอความช่วยเหลือจากใคร อาจจะไม่ค่อยได้ นั่นหมายความว่าคุณอาจจะทำคุณกับคนไม่ค่อยขึ้นนั่นเองนะคะ บางทีบางอารมณ์ก็เป็นคนอ่อนไหวง่าย ชาวลัคนาราศีมีนเป็นคนช่างคิดช่างฝันค่ะ มีเป้าหมายเป็นของตัวเอง แล้วก็มีความ create ค่อนข้างมากเลยนะ และบางครั้งชาวลัคนาราศีมีนก็มักจะมีความเชื่อเกี่ยวกับการไหว้การบูชานั่นเองค่ะส่วนมากแล้วชาวมีนเนี่ยจะได้ดีในต่างที่ต่างถิ่นที่ไม่ใช่บ้านเกิดของตัวเองนะคะ เรียกได้ว่ามีการประสบความสำเร็จในแดนไกล หรือในสถานที่ที่ไม่ใช่บ้านของตัวเองเป็นอย่างดีค่ะ อารมณ์การทำงานของชาวลัคนาราศีมีนบางครั้งก็จะมีความขี้เกียจ แต่บางครั้งก็จะขยัน คือมันจะสลับกันไปตามลักษณะของอารมณ์ และโดยส่วนมากแล้ว ชาวลัคนาราศีมีนมักจะเป็นคนที่คิดเร็วทำเร็วนั่นเองค่ะ เรามาดูกันก่อนเลยนะสำหรับช่วงก่อนหน้านี้ที่ดาวพระพฤหัสยังอยู่ในราศีมังกรนะคะ การที่ดาวพระพฤหัสอยู่ในราศีมังกรนั้นอยู่ร่วมกับดาวพระเสาร์ค่ะ ซึ่งดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนลาภะและดาวพระพฤหัสก็ยังอยู่ในเรือนลาภะแต่ตำแหน่งของดาวพระพฤหัสนั้นได้ตำแหน่งเป็นนิจค่ะ ตรงนี้อาจจะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมีนเจอกับอุปสรรคเจอกับความเบื่อความเซ็ง เพราะนิจนั่นหมายถึงต่ำต้อยด้อยค่านะคะแต่สุดท้ายแล้วชาวลัคนาราศีมีนมักจะหาทางออกมักจะหาทางแก้ได้ค่ะ เนื่องจากดาวพระเสาร์ที่เป็นลาภะและเป็นเกษตรอยู่ตรงนี้ หนุนนำส่งเสริมให้ตัวของชาวมีนเอง มีกำลังมากยิ่งขึ้น และมีโอกาสต่างๆเข้ามามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะทีนี้หลังจากวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ดาวพระพฤหัสดาวเจ้าเนื้อเจ้าตัวของชาวลัคนาราศีมีน และเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของชาวลัคนาราศีมีนนั้น ได้โคจรเข้าสู่ราศีกุม มาอยู่ในเรือนวินาศนั่นเองค่ะ ต้องบอกตรงๆเลยว่าอาจจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นหลากหลายด้านมากสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ทั้งดีและไม่ดีสลับกันไปนะคะ ต้องขอบอกตรงๆอย่างนี้เลยนะ แต่ขอให้รู้ไว้เลยค่ะ อย่างไรก็ตาม ข้อดีจะมีมากกว่าข้อเสียแน่ๆ เพราะอย่างไงก็ตามนะคะ ดาวเจ้าเรือนวินาศคือดาวพระราหูตรงนี้ ได้ไปอยู่ในเรือนของดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นคู่มิตรนะคะ ไปอยู่ในเรือนสหัชชะนั่นเองค่ะ และเรือนวินาศนี้ถือเป็นเรือนสุดท้ายของชาวลัคนาราศีมีน ที่จะได้โคจรมาเจอในรอบปีนี้นะคะ มันสามารถตีความหมายได้ว่าคุณจะได้สะสางทุกอย่างให้จบลงค่ะ และเตรียมตัวที่จะเจอกับบทเรียนบทใหม่นั่นเองนะคะ ไม่ต้องกังวลไปนะชาวลัคนาราศีมีน ขอให้คุณได้รู้เลยว่าอย่างไรก็ตาม ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณ ก็ยังโคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ยาวไปสองปีกว่าเลยทีเดียวนั่นเองค่ะ เรามาดูที่เรื่องการงานของชาวลัคนาราศีมีนกันบ้างนะคะ การงานเนี่ยมีเกณฑ์ได้มาหรือได้ทำได้ลงมือทำได้ร่วมงานกับใครบางคนแบบคาดไม่ถึงแบบที่คุณนึกไม่ถึงนะคะ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนการงานของคุณได้โคจรมาอยู่ในเรือนวินาศนั่นเองค่ะ และจะต้องระมัดระวังปัญหากับคนที่มีตำแหน่งใหญ่กว่าคุณด้วยนะคะ ดาวพระราหูนั้นคือดาวเจ้าเรือนวินาศและดาวพระราหูนั้นได้โคจรมาอยู่ในเรือนสหัชชะนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยการติดต่อการเจรจาการประสานงาน การได้ connection ใหม่ๆมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนจะได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดีจากคนรอบข้างค่ะ งานอาจจะมีการวิ่งเต้นหรือหาช่องทาง หรือมีการสู้มีการลุยอย่างเต็มที่เพื่อให้งานของตัวเองนั้นมีความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะคะ ในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมีนตกผลึกทางความคิดได้ค่ะ ว่าจะเอายังไงต่อดีจะเป็นไปในแนวทางใด งานเราจะลุยต่อ งานเราจะมีโปรเจกต์ไหนเกิดขึ้น งานเราจะต้องดีลกับใคร คุณจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นนะคะ นอกจากที่ชาวลัคนาราศีมีนจะได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีแล้ว ก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่คุณจะให้ความช่วยเหลือจากคนอื่นเช่นเดียวกันค่ะ ช่วยผลักดันจนคนคนนั้นได้ดีนะคะ เพราะชาวลัคนาราศีมีนมีความเป็นครู มีความเป็นผู้ให้อยู่ในตัวค่อนข้างมากนะคะ ทำให้การช่วยเหลือคนรอบข้างนั้นเป็นไปอย่างราบรื่นค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีมีน และบุญกุศลตรงนี้จะช่วยให้ชาวลัคนาราศีมีน ผ่านพ้นอุปสรรคเรื่องงานไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ในช่วงที่ดาวพระพฤหัสทำการโคจรยกย้ายตรงนี้ เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมีนหลายๆคนกำลังศึกษากำลังทดลอง กำลังลองงานอะไรใหม่ๆ หรือซุ่มเงียบทำอะไรอยู่นะคะ ช่วงนี้จะเป็นลักษณะของการเตรียมก่อร่างสร้างตัวนั่นเองค่ะ แต่ก็มีการหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเกิดกับความกังวลนะคะ เพราะชาวลัคนาราศีมีนดาวเจ้าเนื้อเจ้าตัวของคุณ และดาวเจ้าเรือนกัมมะนั้นยังอยู่ในเรือนวินาศ การที่คุณกำลังซุ่มเงียบหรือการที่คุณกำลังเริ่มก่อร่างสร้างตัว เริ่มทดลอง เริ่มเรียนรู้อะไรก็ตาม มักจะมาพร้อมกับความกังวลค่ะ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ ต้องบอกตรงๆกันอย่างนี้เลยนะคะ แต่ขอให้สู้ขอให้ลุยค่ะ ความก้าวหน้าความสำเร็จรอคุณอยู่นั่นเองนะคะ ลักษณะของงานยังต้องเป็นไปในลักษณะของการ support การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ใครที่เป็นพนักงานประจำ ใครที่ทำงานเป็นทีม ใครที่เป็นข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจก็ตามแต่นะคะ จะต้องพยายามทำงานกับคนอื่นให้ได้ค่ะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน คุณจะลุยเดี่ยวหรือลงมือทำคนเดียวในช่วงนี้ไม่ค่อย work เท่าที่ควรนะคะ พยายามร่วมงานกันเป็นทีม ระดมความคิด ระดมสมองแบบนี้จะดีกว่านั่นเองค่ะ และใครที่ทำธุรกิจหรือทำกิจการอยู่แล้ว ทำกับคู่ภรรยา ทำกับคู่สามีนะคะ ในช่วงนี้จะต้องช่วย support กันทุกๆด้านเช่นเดียวกันค่ะ บางอารมณ์ของชาวลัคนาราศีมีนนั้นจะมีอารมณ์เบื่อ จะมีอารมณ์เซ็งและมีความหงุดหงิดอยู่เป็นระยะระยะนะคะ เพราะอย่างที่บอกไปดาวเจ้าเนื้อเจ้าตัวยังอยู่ในเรือนวินาศ ความกังวลใจ ความเบื่อ ความหน่าย เกิดขึ้นได้เป็นระยะระยะแน่นอนค่ะ ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนรู้จักควบคุมอารมณ์ รู้จักควบคุมจิตใจของตัวเองให้ดีด้วยนะคะเรามาดูที่เรื่องการเงินกันบ้างค่ะ สำหรับเรื่องการเงินนั้น คุณมีดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ตลอดทั้งปี ดาวพระอังคารมีการโคจรเป็นปกติค่ะ โคจรได้จังหวะจะโคนดีมากเลยนะคะ แต่มันก็ทำให้บางช่วงบางตอนของชาวลัคนาราศีมีน มีการจ่ายเงินออกเป็นจำนวนมากค่ะ คุณก็ต้องรู้จักวางแผนและควบคุมการใช้จ่ายเงินของตัวเองให้ดีนะคะและในบางครั้งที่มีรายได้เข้ามา ก็เข้ามาแบบเรื่อยๆเช่นเดียวกันค่ะ จะทำให้ชาวลัคนาราศีมีนชื่นอกชื่นใจได้ในบางช่วงบางตอนเช่นเดียวกันนะ ในช่วงที่ดาวพระพฤหัสทำการโคจรโยกย้ายประมาณ หก เดือนตรงนี้ ต้องบอกเลยว่ารายได้ที่มาจากทรัพย์สินยังคงดีอยู่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบางคนที่มีรายได้จากห้องเช่า ทำคอนโด มีอพาร์ตเมนต์เป็นของตัวเอง จะมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆค่ะรวมถึงชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่เป็นนายหน้านะคะ เป็นโบรกเกอร์ต่างๆ จะทำเงินให้กับคุณเป็นอย่างดีค่ะ การพูดการจาค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลกับชาวลัคนาราศีมีนมากในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นพยายามใช้คำพูดที่ประนีประนอม พยายามใช้คำพูดที่อ่อนหวานนะคะ บางทีคำพูดอาจจะนำโชคนำลาภมาสู่ตัวคุณ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ การเงินถือว่าไม่แย่ในช่วงที่ดาวพระพฤหัสทำการโคจรโยกย้ายนะคะ คุณยังสามารถมีรายได้เข้ามาจากหลากหลายทาง และสามารถบริหารจัดการการเงินของคุณได้เป็นอย่างดีเช่นเดียวกันค่ะ แม้บางครั้งรายจ่ายจะมากหน่อย แต่ก็สามารถควบคุมได้ และสามารถตัดความไม่จำเป็นบางอย่างออกไปได้นั่นเองค่ะต่อมาเรามาดูกันในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะ สำหรับเรื่องของความรักนั้นก็ดีขึ้นมาเป็นตามลำดับค่ะ สำหรับคนโสดที่เป็นชาวลัคนาราศีมีน ในช่วงนี้คุณมีเสน่ห์มากค่ะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีใครเข้ามาเลย ยังไม่มีคนพูดคุย ยังไม่มีคนเข้ามาจีบนะคะ ในช่วงนี้เปิดโอกาสให้กับตัวเองได้เลยค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ถูกใจ มีเกณฑ์ที่จะเจอคนดี และคนคนนั้นเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีมีฐานะทางสังคมค่อนข้างดีเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนสำหรับใครที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วนะคะ ก่อนหน้านี้มีปัญหา มีความทะเลาะกัน มีความขัดแย้งกันค่อนข้างมาก มีการงอนงอนกันนะคะ และอยากจะบอกเลยว่าในช่วงที่ดาวพระพฤหัสทำการโยกย้ายครั้งนี้ คุณจะมีเวลาให้กันมากขึ้น จะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น พูดจารู้เรื่อง พูดคุยภาษาเดียวกันนะคะ มีความเห็น มีความสอดคล้องกันไปในทิศทางเดียวกันมากยิ่งขึ้นค่ะ เรียกได้ว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีมีน มีเกณฑ์ขยับดีขึ้นนะคะ ขอเสริมให้กับคนโสดชาวลัคนาราศีมีนสักนิดหนึ่งค่ะ คนโสดนะคะ นอกจากที่คุณจะได้เจอคนที่ถูกใจแล้ว คนคนนั้นมีเกณฑ์ที่เขาจะเป็นคนมีตำหนินะคะ มีตำหนินั้นหมายถึงอะไร หมายถึงคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย มีลูกติดมาแล้ว หรือผ่านการแต่งงานมาแล้ว รวมถึงคนที่เพิ่งเลิกรากันกับแฟนมาหมาดๆด้วยนะคะ ตรงนี้ถามว่าเป็นผลเสียไหม ก็ไม่ได้ส่งผลเสียให้กับชาวลัคนาราศีมีนค่ะ เพียงแต่คุณต้องประเมินด้วยตัวคุณเองว่าคุณเข้ากับเขาได้ไหม พอที่จะคุยกันรู้เรื่อง พอที่จะเปิดใจศึกษาดูใจกันไปก่อน แบบนี้ก็ถือว่าโอเคเช่นเดียวกันนะคะ โดยภาพรวมแล้วการที่ดาวพระพฤหัสโคจรยกย้ายในครั้งนี้ แม้ว่าจะมาอยู่ในเรือนวินาศแบบนี้นะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วไม่ได้ส่งผลแย่ให้กับชาวลัคนาราศีมีนซะทีเดียวค่ะ โดยภาพรวมแล้วยังมีมุมดีๆอยู่นะคะ ประกอบกันกับดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณ เป็นเกษตราธิบดีอยู่สองปี และดาวเจ้าเรือนการเงิน ก็ยังโคจรได้จังหวะจะโคนนะคะ ประกอบกับตัวชาวลัคนาราศีมีนเองที่เป็นคนมีความสามารถ และมีบุญกุศลมีวาสนาส่งเสริมอยู่แล้ว จะช่วยส่งเสริมและผลักดันให้กับตัวคุณได้ประสบพบเจอกับสิ่งดีๆอย่างแน่นอนค่ะ ก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านประสบพบเจอกับสิ่งดีๆ เฮงเฮงรวยรวยปังปังกันทั่วหน้าด้วยนะคะ อย่าลืมหมั่นทำบุญทำทานและอย่าลืมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะ สิ่งเหล่านี้จะเป็นสิริมงคลเสริมให้กับตัวคุณนั่นเองค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ